สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำหมี่ไก่ฉีกกันครับ อย่างวันนี้ผมก็จะมีเป็นเส้นหมี่ไวๆแห้งครับ วันนี้ผมได้เป็นห่อเลยครับขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมนะ ก่อนอื่นให้เราเตรียมเส้นหมี่ก่อนเลยครับนำมาแช่น้ำไว้ก่อนเลยนะ วันนี้ผมใช้ทั้งหมดสามห่อนะครับ แช่เส้นหมี่พักไว้ให้เขาดูดน้ำให้นุ่มก่อนเลยนะครับ พักรอก่อนเลย แล้วก็น้ำส้มพริกดองครับ วันนี้ผมใช้เป็นพริกเหลืองหรือพริกส้มนะครับ อันนี้เกิดใครไม่มีก็ใช้เป็นพริกแดงก็ได้เช่นกันครับ นำมาใส่เครื่องปั่นเลยนะ เติมน้ำส้มสายชูลงไปพอประมาณครับ กะให้แค่พอปั่นได้นะ ปั่นให้ละเอียดดีเลยครับ นี่ครับละเอียดเท่านี้ผมพอใจแล้ว หอมมากครับกลิ่นพริกดอง น้ำส้มเนี่ยครับแนะนำให้เราดองไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ จะได้ความหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็เติมน้ำส้มลงไปครับ อันนี้ผมล้างโถออกมาให้หมดเลย เติมน้ำส้มให้ได้ปริมาณที่เราต้องการเลยนะครับ เท่านี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว น้ำส้มพริกดองครับ นี่พักรอไว้ก่อนเลยนะครับ เนี่ยครับ พอเส้นหมี่ที่เราแช่น้ำไว้นุ่มได้ที่ก็ใช้ได้ครับ ให้เรา นำขึ้นพักเสด็จน้ำไว้เลยนะครับ แล้วก็น้ำเดือดครับ อันนี้ผมตั้งน้ำจนเดือดดีแล้วครับ ก็รากผักชี พริกไทยครับ บุบๆพอแตกนะ กระเทียมครับ เติมไปเลย เติมเกลือลงไปเล็กน้อยครับ กะแค่พอมีรสชาติพอนะครับ แล้วก็เนื้อไก่ครับ วันนี้ผมใช้เป็นเนื้ออกไก่ครับ นำมาต้มได้เลยครับ แล้วใส่พวกกระเทียมพริกไทยรากผักชีลงไปครับ จะทำให้ไก่ต้มของเรามีความหอมมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็ไม่คาวด้วยนะ แถมน้ำซุปที่เราต้มเสร็จแล้วอ่ะ เรายังสามารถนำไปทำเป็นน้ำต้มจืด หรือว่าจะไปทำเมนูอื่นๆได้เลยครับ ไม่ต้องทิ้งนะอันนี้ ต้มด้วยไฟกลางๆครับ ต้มจนกระทั่งไก่สุกดีเลยนะครับ นี่ใช้เวลาสักครู่นะครับ นะครับ เราต้มมาจนกระทั่งไก่สุกดีแล้วนะครับ วิธีการสังเกตง่ายๆเลยครับ ไก่จะลอยขึ้นมาอย่างเงี้ยแปลว่าเขาสุกดีได้ที่แล้ว ก็ให้เรานำไก่ขึ้นมา พักสะเด็ดน้ำให้คลายความร้อนก่อนเลยครับ แล้วก็หนังไก่ครับ นี้นำมาเจียวกันเลยนะครับ หนังไก่ที่เราจะมาเจียวเอาไว้ทำสำหรับเป็นกากไก่ แล้วก็ไว้เอาน้ำมันมาเจียวกระเทียมเจียวด้วยนะครับ เปิดเตาได้เลยครับ ให้เราเติมน้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยครับ จะทำให้เราเจียวหนังไก่ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ เติมเกลือลงไปเล็กน้อยครับ เพื่อให้หนังไก่เรามีรสชาตินะ อย่าเยอะนะครับ เดี๋ยวเค็ม ให้เราเจียวหนังไก่ไปเรื่อยๆครับ เพื่อให้หนังไก่เขา แห้งกรอบขึ้นมาแล้วเราจะได้น้ำมันไก่มาด้วยนะครับ ไว้สำหรับทำกระเทียมเจียวนะ นี่ใช้เวลาสักพักนึงครับ คอยหมั่นคนไปเรื่อยได้เลย นะครับพอเราเจียวหนังไก่มาได้สักครู่ครับสังเกตนะเขาจะคายน้ำมันออกมาค่อนข้างเยอะแล้วครับ เวลาเจียวเราใช้ไฟกลางๆนะครับคอยหมั่นมาคนบ้างครับแต่ว่าไม่จำเป็นต้องคนตลอดเวลานะครับคนแค่ช่วงแรกๆให้เกลือเขาเข้ากันดีก็พอครับ คนๆกลับๆแล้วก็ปล่อยทิ้งไปเรื่อยๆได้เลยครับ เดี๋ยวเจียวจนกระทั่งหนังไก่กรอบแบบที่เราต้องการเลยนะครับ นะครับพอเราเจียวหนังไก่มาจนแห้งได้ที่เลยครับสังเกตดูนะน้ำมันจะเดือดน้อยๆอย่างเงี้ยแปลว่าได้ที่แล้วปิดเตาได้เลยครับ ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันรอไว้เลยนะครับเราก็จะได้เป็นกากไก่กรอบๆเอาไว้ทานเคียงกับหมี่ไก่ฉีกของเราแล้วครับ เพิ่มความอร่อยให้มากยิ่งขึ้นเลยครับเนี่ย แล้วก็กระทะน้ำมันเดิมเลยครับกระเทียมครับอันนี้ผมใช้วิธีการโขลกเอาครับใช้วิธีการโขลกหรือสับเอาก็ได้นะครับหรือจะปั่นเอาก็ได้เช่นกันนะใส่ลงไปเจียวได้เลยครับ เติมเกลือป่นลงไปเล็กน้อยครับนี่จะเป็นเทคนิคครับทำให้กระเทียมเรากรอบได้นานยิ่งขึ้นแล้วก็มีรสชาติที่อร่อยเลยครับ เปิดเตาอีกครั้งนะใช้ไฟกลางค่อยไม่อ่อนพอครับ ให้เราเจียวกระเทียมจนเหลืองกรอบแบบที่เราต้องการเลยนะครับใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ เนี่ยครับพอกระเทียมเริ่มออกสีเหลืองนี้ก็ใช้ได้แล้วครับอันนี้เราปิดเตาได้เลยครับแล้วก็กรองสะเด็ดกระเทียมออกจากน้ำมันเลยนะครับ เดี๋ยวความร้อนสะสมจะทำให้กระเทียมเขาเหลืองต่อครับเดี๋ยวมันจะไหม้ซะก่อนนะ ถ้าเกิดใครต้องการแช่กระเทียมไว้ในน้ำมันแนะนำว่าอย่าเจียวให้เหลืองเท่านี้นะครับ ว่าเดี๋ยวมันจะเหลืองต่อเยอะเลยครับ ก็เกลี่ยให้เขาคลายความร้อนหน่อยครับนี่เราก็จะได้กระเทียมเจียวแบบ เหลืองๆหอมๆกรอบๆแล้วครับ สวยมากครับ พักรอไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็นำไก่ที่เราต้มแล้วครับมาฉีกเลยนะอันนี้พักให้ไก่เขาคลายความร้อนหน่อยนะครับ แล้วก็นำมาฉีกให้เป็นเส้นๆได้เลยครับฉีก เส้นฝอยๆนะครับ ตามลายของเนื้อไก่เลยครับ ง่ายๆอย่างนี้เลยครับ ไก่ที่เราต้มสุกไปพอดีก็จะฉีกได้ง่ายเลยครับไก่จะทั้งนุ่มแล้วก็ไม่เละด้วยนะครับ ฉีกให้เป็นฝอยๆอย่างนี้เลย บอกเลยครับเมนูนี้ทำกินเองนี่ก็อร่อยครับเด็กๆชอบมากว่าจะทำขายนี่ก็ขายได้ดีแล้วก็ขายกำไรดีด้วยครับ ทำง่ายสุดๆเลยครับ ไก่นี่เราก็ฉีกได้หลายแบบนะครับถ้าเกิดต้องการแบบเป็นฝอยอย่างนี้ก็ฉีกได้เช่นกันหรือว่าต้องการเป็นแบบแผ่นบางๆก็ฉีกออกมาเป็นแผ่นได้ครับ แล้วแต่ความถนัดเลยนะครับแต่เน้นให้เป็นชิ้นที่บางแล้วก็ฝอยนะครับจะทำให้เวลาที่เราทานมันนุ่มอร่อยครับ ฉีกเตรียมมาเลยนะครับ ฉีกเป็นแผ่นประมาณนี้ นี่เลยครับเราก็จะได้เป็นเนื้อไก่ฉีกที่เราฉีกเตรียมเรียบร้อยแล้วอันนี้พักรอไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็นำเส้นหมี่ที่เราแช่น้ำจนนุ่มไว้แล้วครับอันนี้นำมาลวกเลยนะครับผมก็ตั้งน้ำร้อนไว้จนเดือดจัดได้ที่แล้วก็นำเส้นลงไปลวกได้เลย รอให้น้ำเดือดจัดก่อนนะครับเราค่อยเอาเส้นลงนะเราใช้เวลาลวกเส้นไม่นานนะครับลวกให้เส้นแค่พอสุกพอนะถ้าเกิดเราลวกนานเกินไปเดี๋ยวเส้นจะเปื่อยเละได้ครับแค่สุกพอดีพอดีพอ สำหรับระยะเวลาที่เราลวกเส้นนะครับก็ให้เรากะดูเอานะครับเพราะว่าเส้นแต่ละยี่ห้อก็จะสุกนุ่มไม่เท่ากันครับใช้เวลาลวกไม่เท่ากันนะต้องสังเกตดูเอานะครับ คนๆสักหน่อยครับให้น้ำร้อนเขากระจายทั่วนะ นี่ครับพอเราลวกมาได้สักครู่ครับก็ให้เราลองชิมดูนะครับว่าเส้นที่เราลวกไว้สุกดีหรือยังครับ ง่ายที่สุดเลยครับวิธีการเช็ค อืมโอเคแล้วเส้นสุกดีก็ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ถั่วงอกครับอันนี้ก็นำมาลวกเช่นกันครับลวกให้สุกดีเลยนะครับ นี่ครับสุกได้ขนาดนี้ผมพอใจแล้วก็ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำรอไว้เลยครับ แล้วก็มาเตรียมในส่วนของซอสหมี่คลุกไก่ฉีกกันต่อเลยนะครับก็จะมีเป็นน้ำตาลทราย ซีอิ๊วดำหวาน ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำส้มพริกดองที่เราดองไว้นะครับ น้ำเปล่าครับ อันนี้ก็ตวงใส่หม้อที่เราจะต้มได้เลยนะครับเราต้องนำซอสตัวนี้ไปต้มก่อนนะครับสำหรับสูตรนี้ก็จะเป็นรสชาติแบบกลางๆนะครับถ้าเกิดใครชอบให้รสจัดขึ้นหรือว่ารสอ่อนลงเราสามารถปรับเพิ่มลดปริมาณของน้ำซอสได้เลยครับน้ำตาลทรายครับ พริกน้ำส้มของเราครับคนๆสักหน่อยนะ สำหรับพริกที่เรานำมาทำพริกดองครับใครไม่มีพริกเหลืองหรือพริกส้มนี่สามารถใช้เป็นพริกแดงจินดาก็ได้เช่นกันนะครับก็ซีอิ๊วขาวครับผมใช้เป็นซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะครับถ้าเกิดใครต้องการทำตามใช้ส่วนผสมแบบเดียวกับผมได้เลยนะครับดูยี่ห้อได้เลยนะ ซีอิ๊วดำหวานครับซีอิ๊วดำหวานนี้ก็จะมาช่วยเพิ่มสีสันให้หมี่ไก่ฉีกหรือว่าหมี่คลุกไก่ฉีกของเราดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนะครับ ใครชอบสีเข้มก็เพิ่มปริมาณได้นะครับหรือว่าใครชอบสีอ่อนๆก็ลดลงก็ได้เช่นกันครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าครับ เท่านี้แหละครับ นี่ก็นำส่วนผสมไปตั้งไฟให้ละลายดีเลยนะครับ แล้วก็นำซอสมาตั้งเตาเลยครับอันนี้ให้เราเคี่ยวซอสให้ส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันดีเลยนะครับสำหรับหมี่ไก่ฉีกหรือว่าหมี่คลุกไก่ฉีกนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูครับที่ทำได้ง่ายๆครับจะทำรับประทานเองในบ้านก็ทำได้ง่ายแล้วก็อร่อยได้ทั้งครอบครัวครับหรือว่าใครจะนำไปทำขายนี่ก็ขายดีแน่นอนครับสูตรนี้แถมต้นทุนไม่เยอะด้วยนะครับทำง่ายๆได้ปริมาณมากต้นทุนน้อยขายได้กำไรสุดๆครับ หรือว่าเกิดใครต้องการทำเป็นแบบสูตรอื่นผมก็จะมีเป็นสูตรหมี่คลุกที่เป็นสูตรลูกชิ้นหมูกับกากหมูนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ตอนนี้เลยนะครับนี่ก็เข้าไปดูและทำตามก็ได้เลยนะครับ สำหรับหมี่คลุกเนี่ยครับเราก็สามารถปรับเปลี่ยนในส่วนของเนื้อสัตว์ต่างๆที่เราใส่ลงไปได้ตามความชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นหมูไก่หรือว่าจะนำมาใส่เป็นพวกลูกชิ้นไส้กรอกแฮมหรือว่าเป็นหมูยออย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับแล้วแต่ความชอบเลยนะ นี่เราเคี่ยวน้ำซอสตัวนี้ครับด้วยไฟกลางๆนะให้น้ำซอสเขาเข้ากันดีครับแล้วก็น้ำตาลละลายหมดก่อนนะครับ รอสักครู่นะ พอน้ำตาลทรายละลายหมดดีก็ใช้ได้ครับให้เราลองชิมรสชาติดูนะครับ ระวังร้อนนะ อืมโอเคเลยครับรสชาติเขาจะเป็นแบบสี่รสนะครับมีหวานเปรี้ยวเค็มดันๆกันแล้วก็มีเผ็ดตามมานะครับนี่ก็ได้อร่อยเลยครับแล้วก็หอมกลิ่นของพริกเหลืองดีมากครับนี่เราเคี่ยวให้น้ำซอสตัวนี้เขาเดือดดีก่อนนะครับเขาร้อนจัดเลยนะ เนี่ยครับพอน้ำซอสร้อนแล้วก็เดือดทั่วหม้อดีก็ใช้ได้แล้วครับปิดเตาได้เลยครับ นี่ก็พร้อมนำไปคลุกกับเส้นหมี่ที่เราลวกไว้ได้เลยครับ เสร็จแล้วก็มาลงมือคลุกหมี่กันเลยครับแนะนำให้เราคลุกตอนที่เส้นหมี่กับน้ำซอสยังร้อนๆครับเนี่ย อุ่นค่อนไปร้อนเลยครับทั้งน้ำซอสทั้งเส้นหมี่นะครับแล้วก็น้ำซอสที่เราผสมนะครับ นี้นำมาคลุกกันเลยครับแต่ก่อนอื่นครับอย่างเส้นนี้ถ้าเกิดมันยาวเกินไปเราสามารถตัดให้มันสั้นลงได้นะครับจริงๆแล้วเราควรจะตัดก่อนที่จะลวกครับแต่เมื่อกี้ผมลืมก็ตัดตอนนี้ก็ได้ครับ ใช้กรรไกรตัดอาหารนี่แหละครับง่ายที่สุดเลย ตัดให้เขาสั้นลงสักหน่อยครับเวลาทานจะได้ทานง่ายๆนะครับ เท่านี้พอแล้ว ให้เราใส่น้ำซอสของเราลงไปได้เลยครับราดลงไปทั่วเลยนะ ส่วนผสมทั้งหมดที่ผมจะลงให้ในรายละเอียดของคลิปนะครับก็ลองเข้าไปดูและทำตามกันได้เลยนะครับปริมาณของน้ำซอสนี่เราปรับเพิ่มรสได้นะครับถ้าเกิดใครชอบให้รสชาติจัดหน่อยก็เพิ่มปริมาณน้ำซอสได้เลยครับหรือว่าใครชอบทานรสอ่อนหน่อยก็สามารถลดปริมาณลงได้เช่นกันครับ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้กรอบเหลืองๆครับ เพิ่มความหอมนะ เล็กน้อยครับ แล้วก็น้ำมันไก่ที่เราเจียวกระเทียมครับ ใส่ไปด้วยอันนี้ก็ช่วยให้เส้นไม่เกาะกันครับแล้วก็ได้ทั้งความหอมด้วยนะครับ เราก็จะมีเป็นกากไก่ครับส่วนนี้ผมจะแยกเอาไว้เพราะว่าผมอยากให้มันกรอบๆครับหรือว่าถ้าเกิดใครจะโรยลงไปรวมกันเลยก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วแต่เลย เสร็จแล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยครับตอนแรกอาจจะใช้ทัพพีก่อนนะครับเพราะว่ายังร้อนเนี่ยสังเกตดู ไอร้อนขึ้นเลยครับ เวลาคลุกก็ใส่กระมังที่ใบใหญ่หน่อยก็ได้ครับจะได้คลุกง่ายๆนะครับผมใช้กระมังใบใหญ่ๆเลย คนๆให้น้ำซอสกระจายทั่วกับเส้นหมี่เลยครับเดี๋ยวเส้นหมี่เขาจะดูดซึมเอาน้ำซอสเข้าไปจนเข้าเนื้อดีเลยครับ เทคนิคเลยเราก็เลยต้องคลุกเส้นกับน้ำซอสตอนที่ยังร้อนอยู่ครับเพื่อให้เส้นเขาดูดน้ำเข้าไปนะครับ สังเกตดูนะครับตอนแรกเนี่ยเราใส่ลงไปเขาจะมีเป็นส่วนของน้ำซอสยังเหลืออยู่นะแต่เดี๋ยวพอเรา คลุกไปเรื่อยๆสักพักนึงครับน้ำซอสก็จะถูกเส้นหมี่เขาดูดซึมเข้าไปหมดครับรสชาติจะเข้าเนื้อได้ดีเลย หอมมากครับ คนๆตะล่อมตะล่อมไปได้เลยครับให้เขาคลายความร้อนเดี๋ยวเขาจะ หมาดขึ้นมาเองครับ สำหรับสูตรนี้ครับจะเป็นสูตรที่ใส่พริกนะแต่ถ้าเกิดใครทำให้เด็กรับประทานครับเราสามารถปรับในส่วนของน้ำส้มพริกดองได้นะครับ ก็คือเราใช้เป็นน้ำส้มเปล่าๆเลยก็ได้เช่นกันครับแต่ให้เราลดปริมาณลงนิดนึงนะครับจากสูตรที่ผมลงนะเพราะว่าในสูตรเขาจะมีเป็นพริกด้วยครับมันจะทำให้ปริมาณน้ำส้มเขาเยอะเกินไปนะเดี๋ยวเปรี้ยวโดด แนะนำว่าลองใส่ลดลงไปก่อนครับเราใส่แล้วเราลองชิมดู ถ้าไม่พอเราเติมเพิ่มง่ายกว่าครับ เขาให้เส้นก็หายร้อนก่อนครับ ร้อนมากก็มือลงไม่ไหวครับ พอ พอเริ่มคลายความร้อนก็ใช้มือได้เลยครับ คลุกเคล้าเลยครับ ตะล่อมไปเรื่อยๆนะเพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยไว้เฉยอะตัวเส้นที่อยู่ด้านล่างเขาจะดูดน้ำซอสไปหมดครับเส้นที่อยู่ด้านบนจะจืดกว่านะเราเลยต้องคอยเคล้าไปเรื่อยๆครับเพื่อให้เส้นเขา ดูดซับเอาน้ำซอสให้ทั่วๆกัน ทุกเส้นเลยครับ ชาติจะได้อร่อยเท่ากันหมดนะ ทำขายดีเลยครับสูตรนี้ ทำไม่ยากเลยครับ แถมขายได้ราคาดีแล้วก็กำไรงามเลยครับ สำหรับหมี่ไก่ฉีกหรือว่าหมี่คลุกไก่ฉีกนะครับ ส่วนนี้ผมจะทำเป็นรสชาติกลางๆไว้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบรสจัดก็สามารถเพิ่มน้ำซอสได้เลยครับ หรือว่าให้รสชาติอ่อนลงก็ลดลงได้นะครับ แล้วก็สังเกตดูสีของเส้นหมี่นะครับ ตอนที่เราคลุก ถ้าเกิดสีอ่อนเกินไปเราสามารถนำซีอิ๊วดำหวานมาหยอดเพิ่มตอนนี้ได้เลยนะครับ ปรับได้ตามความต้องการเลยครับ เนี่ยเราเคล้ามาสักครู่ครับ สังเกตดูน้ำที่นองๆมาสักครู่ก็จะเริ่มหมาดลงไปแล้วครับ เส้นเขาเริ่มดูดไปแล้ว แล้วเส้นเขาจะนุ่มแล้วรสชาติเข้าเนื้อดีเลยครับ เคล้าไปเรื่อยๆเลยครับ คลายความร้อนด้วย เส้นนุ่มมากครับ นี่ครับ พอเราเคล้าเส้นต่อมาได้สักครู่ครับ สังเกตดูนะ นี่ เส้นจะดูดซับเอาน้ำไปหมดแล้วครับ แล้วเส้นจะนุ่มดีมากครับนี่ สังเกตดู แห้งเลยครับ เราก็จะได้เส้นหมี่คลุกที่เส้นเหนียวนุ่มอย่างนี้เลยครับ เนี่ย น่าทานมากครับ นุ่มๆเลย อันนี้ก็พร้อมเสิร์ฟนะครับ ขอลองชิมดูก่อนครับ รสชาติลงตัวเลยครับ เปรี้ยวเค็มหวาน แล้วก็มีเผ็ดตามมาหน่อยๆครับ อร่อยมาก เสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมเสิร์ฟแล้ว เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยนะ ครับ นี่เลยครับ หมี่คลุกไก่ฉีกของเราครับ เส้นแบบนุ่มๆเลยครับ หอมมาก สีสันสวยงาม น่าทานสุดๆเลยครับ เคียงด้วยถั่วงอกครับ แล้วก็ไก่ฉีกครับ กากไก่ที่เราเจียวไว้กรอบๆครับ สิ ขอลองชิมหน่อยครับ หอมกรอบดีมากครับ เพิ่มความหอมด้วยกระเทียมเจียวครับ แล้วก็ขึ้นฉ่ายครับ เท่านี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว หมี่คลุกไก่ฉีกครับ สิ สีสันสวยงามหน้าตาดูน่ารับประทานสุดๆเลยครับ เสร็จแล้วก็มาลองชิมกันดูเลยนะครับ นี่เลย เส้นแบบเหนียวนุ่มดีมากครับ นี่เลยครับ ลองชิมดูนะ มีคลุกก้อนเส้นเหนียวนุ่มดีมากครับ ไก่ก็นุ่มละมุนเลย รสชาตินี่กลมกล่อมกำลังดี ยิ่งทานเคียงกับใบขึ้นช่าย ถั่วงอก แล้วก็กากไก่นี่ครับ เรียกว่าเข้ากันลงตัวสุดๆไปเลยครับ อร่อยมากๆ หรือถ้าเกิดใครต้องการทำขายครับ ก็ใช้เป็น กล่องใส่อาหารเนี่ยครับ ไซส์ขนาดที่ตามความต้องการเลยนะ ว่าเราต้องการกล่องเล็กใหญ่แค่ไหนครับ แล้วก็หาเป็นถ้วยตวงครับ อย่างเงี้ย ถ้วยที่กะว่าใส่กับกล่องได้พอดีที่เราต้องการเลยครับ ก็คีบหมี่ใส่ถ้วยเลยครับ แล้วก็ใส่ไปในกล่องเลย เราก็จะตวงปริมาณได้เท่าๆกันครับ แต่ละกล่อง แล้วก็ถั่วงอกครับ อันนี้ผมจะแยกไว้นะ เราแยกไว้อย่างเงี้ยก็จะมีข้อดีครับ คือทำให้เวลาที่เรานำไปขายอ่ะ สามารถเก็บได้นานครับ โดยที่หมี่ของเราไม่เสียครับ แพ็คใส่ถุงแยกนี้ไว้เลย แล้วก็ดูน่ารับประทานเลยครับ กากไก่ก็เช่นกันครับ นี่ผมก็แพ็คแยกไว้เหมือนกัน จะได้กรอบอร่อย แล้วก็ไก่ฉีกครับ เราใช้ไก่ฉีกเนี่ยครับ เราสามารถใส่ได้ปริมาณเยอะเลยครับ เพราะว่าไก่ราคาไม่แพง และเวลาที่เราฉีกเป็นฝอยอย่างเงี้ย มันจะทำให้ดูน่ารับประทานครับ ดูปริมาณเยอะด้วย ใส่เยอะๆได้เลย แล้วก็กระเทียมเจียวครับ ขึ้นฉ่ายครับ เท่านี้แหละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วสิ หน้าตาสวยงามครับ ดูน่ารับประทาน เหมาะจะทำขายสุดๆเลยครับ ครับ ปิดฝาแพ็คได้เลยครับ เวลาที่เราจะแพ็คปิดฝาเนี่ยต้องรอให้เขาเย็นสนิทด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นไอน้ำนะ ทำให้ดูไม่น่ารับประทานนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมขาย ง่ายสุดๆเลยครับ ก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่จะทำกินก็ทำได้ง่าย หรือจะทำขายนี่ก็ขายดีแน่นอนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ